ตีกูว่ามึงเลิกสูบบุหรี่เถอะวะ เดี๋ยวก็เป็นบ้าเป็นบอไปอีกหรอก
โอ้ย กูว่านะเว้ยเรื่องที่มึงพูดเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยว่ะ เอางี้ดีกว่ากูว่า เราอ่ะมาสนุกกันต่อดีกว่าว่ะ
โอ้ยไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ย อยากเข้ามาแล้วอยากอยู่ เฮ้ยอยากเข้ามาดิวะ เฮ้ยเปิดดิเฮ้ย เฮ้ยเปิดดิวะเฮ้ย เฮ้ย มึง เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ย เป็นบ้าอะไรแล้ววะ
เฮ้ยมึง เมื่อกี้นี่ มึง
ว่าไปนอนเลยไป
ไอ้ไอ้ เดี๋ยวนี้แกเป็นไรวะ หน้าตาดูโทรมไม่สดใสเลยอะ
เออไม่ได้นอนหรือเปล่าอะแก
เฮ้ยว่าแต่ไอ้ตีอะที่มันเป็น roommate แกอะเป็นไงบ้าง
ไอ้นั่นแหละที่ทำให้ฉันเป็นแบบเนี้ย
เฮ้ยเป็นไรอะ มีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกนะ ฉันเต็มใจช่วยทุกอย่างเลย
เป็นบ้าเป็นบออะไรของมันก็ไม่รู้
เฮ้ยบอกฉันได้ฉันเต็มใจช่วย
อยากช่วยจริงๆเหรอ
จริง
ตามมานี่
เฮ้ยจะไปไหนอะ
ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล ไปทำไมอ่ะ
รอ เฮ้ยนี่ไอเดี๋ยวฉันพวกฉันสองคนกลับก่อนนะ ไปแล้วบ๊ายบาย
เออโอเคบายขอบใจมากนะที่ไปเป็นเพื่อน ไม่เป็นไร กูก็เห็นใจมึงนะเว้ย แต่กูไม่รู้จะช่วยยังไงวะ ขนาดหมออ่ะยังบอกเลยว่าไม่เคยเห็นอาการแบบนี้อ่ะ
ฮัลโหลครับ <coughs> อ่าครับแม่ว่าไงครับ อ๋อสบายดีครับแม่ อ๋อไม่มีอะไรครับกินข้าวแล้วครับ ครับครับสวัสดีครับ
แม่มึงคงดีใจแย่เนาะถ้าได้รู้ว่าลูกชายอ่ะแอบคบกับผู้ชายอยู่
มันก็เหมือนกันนั่นแหละวะ
ไม่เหมือนหรอก แม่กูอ่ะรับได้ แถมแม่กูนะยังบอกอีกว่าเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดี และอีกอย่างอ่ะ อย่าไปยุ่งกับบุหรี่ก็พอแล้วล่ะ
มึงพูดอย่างนี้นี่มึงอยากให้กูเลิกใช่ป่ะ กูบอกตามตรงนะเว้ย กูลองมาหลายวิธีแล้วไอ้เรื่องเลิกบุหรี่เนี่ยแต่พอยิ่งเลิกนะเว้ย ก็ยิ่งอยากจะสูบมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
แล้วมึงไม่อยากหายจากอาการบ้าบอนี่เหรอวะ
ความจริงนะเว้ยกูก็อยากจะเลิกอะแหละ อยากจะเลิกมากๆด้วย แต่ก็ไม่รู้ จะทำยังไงวะ
ลองอีกสักครั้งไหม เดี๋ยวกูจะช่วย กูมีวิธี ดีทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้ ตีไม่ไหวจริงๆว่ะขอ ขอมนต์สุดท้ายได้ป่ะ
เฮ้ย มึงจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ตลอดไปอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย นึกถึงตัวเองบ้างสิ
แล้วไหนอ่ะ วิธีของมึงอ่ะ
โอ้ย อ่ะ
อะไรเนี่ย
น้ำเปล่า จิบ ค่อยๆจิบนะ เป็นไงบ้าง ไหนหายใจเข้าลึกๆดิ เป็นไงบ้าง
อืม ไม่ได้ผลเลยอ่ะ
งั้นรอเดี๋ยว
อะไรอีกเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ อ่ะ ถือเอา
เออ
เชิญข้างบน
อะไร
ไปเต้น
โอเคกูเต้นนี่นะ
เออ มันจะได้ลืมๆกันไป ไปเร็วๆ
Mister Bombastic,
เต้นเร็วๆ
เออ
เต้นไป
เออ
เต้นไปเรื่อยๆ
For my shirt so sexy it hurts. And I'm too sexy for Milan,
หายยัง
for Milan, New York and
ยัง เอาวิธีอะไรมาให้กูเนี่ย มีวิธีอะไรอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บ
อะไรมึงวะ
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me.
อ่ะ เอาไปอ่านซะ
อะไร สูบบุหรี่แล้วทำให้กูเป็นบ้า สูบแล้วทำให้แฟนเดือดร้อน แถมกูยังปากเหม็น สุดท้ายมึงมาทำร้ายกูทำไม เอ้า
กูก็หมดปัญญาแล้วเว้ย สุดท้ายอ่ะ ก็แล้วแต่มึงแล้วล่ะ
เฮ้ย หันมานี่ แหมมีงอนนะ ก็ เฮ้ย กูขอบใจมึงมากนะเว้ยที่อยู่ข้างกูตลอดว่ะ ขอบใจทุกอย่างเว้ยที่ พยายามให้กูเลิกบุหรี่ได้ให้ได้นะเว้ย เอางี้แล้วกัน กูจะเลิกบุหรี่ กูสัญญา
ฉันผ่านชีวิตมาไกลแล้วนะ
ห้าสี่สามสอง
ฉันเฝ้าตามหารักแท้จนเหนื่อย
เฮ้ยไอ้ไอ้ เดี๋ยวนี้แกไปทำอะไรมาวะ
คิดว่าชาตินี้ฉันคงไม่เจอ จนได้พบเธอ ชีวิตก็มีความหมาย จากที่ชีวิตไม่เคยมีใคร แล้ววันนี้มีเธอห่วงใย ไม่ขอจากไปไหน อยากให้เธอ จงมั่นใจ ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนตาย อยู่ตรงนี้เป็นที่สุดท้าย